สวัสดีจ้าพี่น้องคลิปนี้กสิมา รีวิวนะคะรีวิวกล้วยมาฮอยเนาะ กล้วยมาฮอยเป็นกล้วยที่หลายๆคนหูดีและก็ทราบดีว่าเป็นกล้วยที่บ่มีเพียงเครือเดียวเด้อพี่น้องออกเครือแต่ละเทื่อนี่สิได้อยู่สองเครือสามเครือก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ต้นแล้วแต่การดูแลรักษาซึ่งอีหลานภาพรได้ซื้อมาเด้อพี่น้องก็แง่งอยู่จังสันจะเป็นดีอกดีใจหลายพี่น้องเอ้ยซื้อมาสมซื้อแพงอยู่ดอก ซื้อมาสามหนอนี่หนอที่หนึ่งเด้อพี่น้องซื้อมาตั้งแต่ต้นหน่อยกว่านี้เด้อพี่น้องหน่อยก็แขนอีกหกร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ราคาว่าไผสิซื้อได้เด้ออันนี้คืออันอีหลาพอใจซื้อในราคานี้ เพราะว่าก็เป็นหมองที่น่าเชื่อถือพอสมควรนะคะก็เลยซื้อ พอแต่ซื้อมาแล้วนี่พี่น้องเอ้ยจะแม่น พอได้ซุ่มหัวอกหัวใจเนาะ ต้นหนึ่งมีอยู่สองสอง สองหัวหรือสองเอียงล่ะพี่น้องสองแสกบ่ นี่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  ตอนนี้ออกแล้วได้สองนอออกแล้วได้สองนอตอนซื้อมาที่แรกอะมีอยู่สามนอพี่น้อง มีอยู่สามนอ นี่นอที่หนึ่งปลูกมาได้เกือบปีแล้วได้พี่น้องแต่ว่าเจอวิกฤต เจอวิกฤตหยังวะตินอนกินเพิ่น นอนกินเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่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 พี่น้องโอ้ยสมาซุมอกซุมใจดีอกดีใจหลายล่ะล่ะว่าบ่ได้ถือต้มถือตัวเนาะ นี่ว่าบ่ได้ถือตัวพี่น้อง มีอยู่สอง สองสองเครือว่าเป็นสองเครือสิสองต้นพี่น้องโอ้ยนี่ เออก็มาหอดเครื่องทางแล้วล่ะว่าอันได้ของแท้อยู่จังซี่นะ นี่คืออีกต้นหนึ่งพี่น้องแต่ว่าต้นนี้นั่น เจอหนอนเจาะหนอนกินก็เลยตัดต้นตัดยอดเพื่อรักษาตัดยอดเพื่อรักษาต้นเด้อพี่น้องบัดนี้อันนอเพิ่นก็ขึ้นมาทั้งขางนอหนึ่งอยู่ นี่หนอนกินเพิ่นที่ละพี่น้องนี่ เป็นตะละนายหนอนก็ได้อันนี้นอที่สามนี่พี่น้องซื้อมาพร้อมกัน นี่นอที่สามสามนอ นี่เป็นตลอดอยู่ เป็นตลอดที่ดอกบางอันนี้พี่น้องเพิ่นหึมน้ำเนาะ ถือกนอนกินกำลังฝืนพี่น้องนี่ ซ้ำนี่ก็สิ พอดีอกดีใจละล่ะเนาะพี่น้องเนาะว่าอัน เฮาบ่ได้ถือตุ่มถือตัว แต่ว่าเพิ่นก็บอกอยู่ว่าบางต้นก็สิได้เครือหนึ่งสองเครือสามเครือแล้วแต่จังซี่นะคะจะบ่สามสี่เครือเสมอไปเพิ่นว่า แต่ว่าคันเห็นออกมาแนวนี้ก็ดีใจแล้วล่ะพี่น้องดีใจแล้ว นะคะดีใจแล้ว นี่ ก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนี่ ลักษณะต้นตอนนี้ออกออกได้สองหนอแล้วนะคะ ออกได้สองหนอแล้วนะคะ ซื้อมาหนอน้อยๆพี่น้อง ประมาณซ้ำ ลุดหน่อยลุดหนีอยู่พี่น้องขั้นมาตัวนี้มันกัดหน่อยโผดเนาะ นี่หน่อยลุดหนีอยู่นี่ ซื้อมานี่ แต่ว่ามาอยู่นี่ก็เพี้ยนบ่ได้เนาะเพิ่นเพิ่นถือกนอนก็เลย ตัดต้นตัดหยังออกเฮาก็ฝืนปลูกได้เกือบปีแล้วได้พี่น้องนี่ ปลูกได้เกือบปีละล่ะ แต่ว่า ด้วยเจอหนอนเจอหยังเนาะนั่นอีกต้นหนึ่ง ก็เลยตัดต้นเพิ่นเท่ากับแตกขึ้นใหม่ นี่ต้นที่สามพี่น้อง คลิปนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกว่ากล้วยมาฮอยที่ซื้อมาบางคน ถือต้มถือตัวไปหลายเนาะว่ากล้วยมาฮอยแต่ว่า บ่แม่นมาฮอยจังซี่นะ ก็ใช้วิจารณญาณในการ เลือกซื้อเลือกสรรเด้อพี่น้องเลือกหม่องที่น่าเชื่อถือได้ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเพียงเท่านี้เนาะ